โอ้ เสียงเพลงได้ยินไหมเนาะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงเนาะหวานจะคุยแซงเสียงเพลงนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอกาสดีจ้ะโอกาสดีแวบแวบว่าจะมาแวบแวบแต่เสียงดังไปไหมเนาะจ้ะได้ยินไหมเนาะจ้ะเสียงเพลงจ้ะเพื่อนๆจ๋า ได้ยินไหมคะ เสียงเพลงจ้า โอกาสดีกะจะมาไลฟ์สักนิดนึงอะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ใครว่างก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะ ได้ยินเสียงเพลงไหมคะเพื่อนๆ ได้ยินก็บอกหวานด้วยนะจ๊ะ จะได้กระโดดเวทีจ้ะ งานบวชที่วัดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าถ้ามันเสียงดังก็บอกหวานด้วยนะจ๊ะจะกระโดดเวทีจ้า <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาจ้าอ้าวโอ้ได้ยินเสียงเพลงร้อนเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ตลกเนาะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะแม่ติ๋วสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ยินเสียงเพลงไหมคะแม่ติ๋วสวัสดีทุกคนแม่ติ๋วนะคะ ได้ยินเสียงเพลงไหมคะแม่ติ๋วจ๋าได้ยินไหมจ๊ะ มันเป็นงานบวชเนาะจ้ะเนาะถ้ามันดังหวานจะกระโดดเวทีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณคนที่มาย้อนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ได้ยินเสียงไหมจ๊ะแม่ติ๋วโอ้ยยึกยักยึกยัก สวัสดีค่ะ น้องแม่น้อง น้องแม่น้องแม่แม่น้องวุ้นจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เสียงละนาดบอจ้าจ้าเสียงเพลงที่วัดนะจ้าได้ยินไหม มันเป็นงานบวชนะจ้าน้องแม่วุ้นก็ให้ อ่าน้องแม่น้องวุ้นก็ให้หัวใจ ไวไฟ มาให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ได้ยินไหมจ๊ะชัดไหมอ้าวน้องน้องณเดชน์ครับ หวงหวงอะไรโอ้เขาไล่นกจ้าเพื่อนๆจ้าแม่หวาน ชินกรมูลท่าโอ้ยังจำได้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาจ้าแม่ติ๋วสวัสดีครับ ทางโน้นเป็นอย่างไงบ้าง ฝั่งสปปลาวอ๋อแม่ติ๋วสปปลาวมองเห็นไหมจ้าตอบอ่า ตอบธินกรด้วยจ้าสวัสดีค่ะติ๋วจากน้อง แม่น้องวุ้นจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาจ้า ไม่เป็นไรเบาไป เบาไปจ้า โอ้ยนกก็มากินอาหารหมาจ้าน้องเพลง น้องเพลงลูกเพลงจ๋ายายค่ะจ๋าลูกยังน้องยาย่ามานี่จ้าเสียงเพลงไม่ได้ยินครับ ไม่เข้ามาเลยครับแม่หวานขอบคุณนะคะชินกรจ๋าขอบคุณค่ะ มันละยึกยึกยักยักนะนี่ เออ <laughs> โอ้ยเนาะ ปิดข้ามไม่ได้ ปิดข้ามไม่ได้จ้า อะไรนะแม่ติ๋วจ้าน้องมาน้องพิงลูกน้องยาย่าเท้าเรียกน้องพิงไปเท้า ลุงพิงแยกมุมลูกน้องยาย่าหาจ๋าดีจ้าธินกรปิดข้าม ปิดข้ามไม่ได้จ้าอ๋อ แม่ติ๋วติดใช่ไหมจ้า หวานขายขนมหรือยังจ้าแม่ติ๋วจ้ายึกยึกยักยักหวานชนเก้าอี้ลูกก็มามุดเนี่ยชนขาเก้าอี้เนี้ยจ้าเพื่อนๆ โอ้ย น้องยาย่านี่ก็โอ้ยลูกก็ทะเลาะกันจ้า ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาแม่ติ๋วแม่ติ๋วโดย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณมากมายจ้า ไม่รู้เปิดร้านขายขนมหรือเปล่า <laughs> โอ้ยตลกตัวเอง ขอบคุณนะคะ โดยธินกร บอกนะจ๊ะขอบคุณนะคะธินกรที่จำแม่หวานได้เนาะจ้ะเนาะ โฮมพินสวัสดีค่ะยี่สิบนาทีจ้า แม่ติ๋วบอกว่าปิดอ๋อติดปิดด่านข้ามไม่ได้อ๋อเขาติดด่านอ๋อโอเคค่ะโอเคขอบคุณนะคะ โฮมก็ลิงจักจักรักจริงๆเต่าก็ลิงจักจักรักจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ โอ้ขอโทษจ้ะ โอ้ยลูกๆมุดเก้าอี้อยู่เนี่ยค่ะยึกยักยึกยัก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะน้องมุมน้องพิงแยกมุมจ้าน้องพิงจ้า ลูกจ้าลูกมุดเก้าอี้อยู่เนาะหกเจ็ดตัวบอกตัวหนึ่งก็เหลือตัวหนึ่งจ้าพ่อพี่น้องจ้าบอกตัวหนึ่งก็เหลืออีกตัวหนึ่งลูกจะชอบทะเลาะกันจ้ะขอบคุณนะคะ ดีจ้าทุกคนติดยูติดยูเดินบนดินบอกขอบคุณนะคะขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆมากมายจ้า หวานไลฟ์ยี่ยี่สิบนาทีนะคะหวานลงแม่ติ๋วจะขึ้นต่อนะคะแม่ติ๋วจ้าต่อจากหวานไหมจ้าต่อจากหวานไหมเนาะจ้า ถ้าหวานลงแม่ติ๋วก็จะขึ้นนะคะใครว่างก็ไปทักทายให้กำลังใจแม่ติ๋วนะจ้าได้นะคะ ติดแล้วจ้า เต่าบอกติดแล้วจ้า น้องยาย่าน้องพิงแยกมุมลูก แยกมุมนะคะ แยกมุมลูก ลูกทะเลาะกันค่ะ เจ็บมาเยอะเกิน ดีทุกคน มา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวอ่านให้จ้ะ เพราะเครื่องนั้นมันจะมันจะไปจ้ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีทุกคนเหมารวมที่ไม่ได้พิมพ์ไปเป็นชื่อด้วยนะครับ จากธินกรนะคะ น้องพิงน้องพิงค่ะแยกมุมให้ลูกนะพิงน้องยาย่าหาจ๋าลูกหาจ๋าน้องยาย่า ลูกทะเลาะกันจ้ะสวัสดีค่ะเสน่ห์เสน่ห์บอกสวัสดีน้อง อาธินกรนะคะ น้องพิงลูก ย่ามาย่ามาลูก พิงมาลูกทะเลาะกัน เพราะลุงก็มัวแต่ส่องพระจ้ะลูกก็ทะเลาะกันจ้ะโอ้ยน่ะ โอ้ยลูกก็ทะเลาะกันพ่อลุงก็ส่องพระจ้าโอ้ยพ่อลุงก็ไม่รับผิดชอบลูกเลย แม่ติ๋วดีแม่ติ๋วครับจากเสน่ห์จ้าสวัสดีสบายดีแม่หวานสบายดีจ้า อ่าสวัสดีนะคะ ธินกรครับจากเสน่ห์ค่ะเลิฟสามจ้าจากแม่ติ๋วขอบคุณนะคะ โฮมครับจากเสน่ห์จ้าน้องรถจ้าสวัสดีนะคะน้องรถขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาจ้าแม่หวานวุ่นวายกับลูกๆจ้าเจ็บมาจากวัดนี่ละจ้าลูกๆก็ได้เนาะติดทุกบ้านเลยจ้าขอบคุณนะคะแม่ติ๋ว เอ็ม ดี อ่า เอ็ม ดี ดีครับจากเสน่ห์นะคะ น้องรถจ้าพี่เสน่ห์จ้าน้องรถจ้า <laughs> สวัสดีค่ะพี่สมสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ ลูกจ้ามือก็ดึงลูกนะเนี่ยหัวลูกน้องยาย่าโชว์หน้าสินี่ค่ะ เนี่ย ลูกจ้าเขาทะเลาะกันเนี่ยแม่ก็ได้จิกหัวไว้ <laughs> นุ่นอีกตัวจ้า โอ้ยนะฮัลโหล ฮัลโหล thank you นะคะ thank you นะคะ จ้าสมครับจากพี่เสน่ห์นะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านครับผมจากพี่สมนะคะจากจ่าสมนะคะพี่เสน่ห์แม่ติ๋วพี่เสน่ห์พี่สมดีค่ะจากน้องรถนะคะตอบกลับเพื่อน เพื่อนอยู่ครับผมเปิดไว้ ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่สม ดึงหัวลูกไว้จ้าน้องยาย่าโชว์หน้าสินี่นี่ค่ะนี่ค่ะไม่ได้พูดเล่นนะจ้าพูดจริงค่ะ นางคนนั้นเขาก็โอ้โอ้โอ้เขาหวงอาหารจ้านกพิราบก็มากินมันติดวัดเนาะจ้า <laughs> เออฮัลโหล thank you สวัสดีค่ะแม่หวานสวัสดีค่ะน้องนิ่มสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาจ้า ไล่นกจ้าโอ้ยงานบวชก็งานบวชบ้านแม่หวานนะวุ่นวายนะคะแต่แม่หวานก็อยากมีเพื่อนเนาะ เออสนุกสนุกไปส่องแต่พระพ่อลุงนะไม่รับผิดชอบลูกๆตัวเองนะคะเพื่อนๆจ๋า น้องรถก็ให้หัวลังให้พลัง ไวไฟ มานะคะ ใครน้อยหมามาจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ดีจ้าน้องนิ่มจากแม่ติ๋วจ้า วุ่นวายหน่อยจ้าลูกๆเยอะจ้า ดีจ้าสมทุกบ้านจากแม่ติ๋มจ้าจากแม่ติ๋วจ้า พี่ต้อยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะมือจับลูกๆไว้จ้า ลูกๆไปไปทะเลาะกันจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะแม่ติ๋วจากน้องนิ่มนะจ๊ะดีจ้าเสน่ห์จากแม่ติ๋วจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ดีจ้าต้อยจากแม่ติ๋วจ้าขอบคุณนะคะ ลูก <laughs> พอลุงไม่รับผิดชอบจ้ะพอลุงส่องพระจ้ะ <laughs> เอาเครื่องนี้มานะครับเดี๋ยวเครื่องหลักจะ ดูคลิปให้เพื่อนขอบคุณค่ะเสน่ห์จ้าขอบคุณนะคะพี่เสน่ห์จ้าขอบคุณค่ะโฮมพินก็เสน่ห์ดีครับนะคะขอบคุณมากมายนะคะที่แวะเข้ามาทักทายพูดคุยนะจ๊ะ หวานก็เหลืออีกสิบนาทีจ้าเพื่อนๆจ้าหวานก็จะลงแล้วนะคะแม่ติ๋วก็บอกวิ่งวิ่ง นี่ไง จริงแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่นะแต่ว่าเขาได้ยินเสียงแม่หวานสวัสดีค่ะเพื่อนๆน่ะลูกแม่หวานก็จะวิ่งมาเลยนะจ๊ะเขาชอบกล้องนะคะเพื่อนๆจ๊ะ หมาชอบกล้องจ้ะ น้ำจินแล้วค่ะแม่ตีน้ำจินแล้วจ้าสวัสดีค่ะพี่โฮมจากน้องนิ่มนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะเราก็เป็นเพื่อนกับน้องนิ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จ้าเข้าไปอ้าวไม่ใช่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้ะ <laughs> เอ้ยเนาะ หวานก็จะชอบลืมเพื่อนนะจ๊ะ แต่เข้าไปแล้วก็แม่หวานเห็นใครแดงๆไม่ได้นะจ๊ะแม่หวานทำให้เป็นเทาหมดจ้ะ โอ้ลูกบอกว่าโอ้แม่อันเต็มหมดน้องยาย่าอย่าปีนโต๊ะลูก <laughs> น้องยาย่าอยากส่องกล้องจ้ะเพื่อนๆเขาอยากเห็นอ่ารูปภาพอยู่ในในโทรศัพท์เนี้ยจ้ะ นานแล้วค่ะใช่ใช่จ้ะว่านะบางทีเห็นอ่าเพื่อนมาใต้คลิปตัวเองเนาะโอ้เพื่อนใหม่มาไม่ใช่นะจ๊ะเพื่อนเก่าจ้าไปแล้ว นิ่มสบายดีครับจากพี่เสน่ห์นะคะเดินบนดินติดทุก เบ็ดเลยจ้าขอบคุณค่ะ จ่าสมก็ครับผมขอบคุณครับผมทุกบ้านจากจ่าสมนะคะจากพี่สมของเรานะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ เขาได้ยินเสียงไม่ได้จ้ะลูกๆแม่หวานอาจจะชะเง้อหน้ามองในกล้องโทรศัพท์เนี้ยจ้ะ เขาจะรู้เรื่องจ้าสบายดีพี่เสน่ห์จากน้องนิ่มนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายจ้าขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆมากมายนะจ๊ะ หวานลงแล้วก็แม่ติ๋วจะขึ้นนะคะแม่ติ๋วก็ขึ้นนะใครว่างก็แวะเข้าไปทักทายให้กำลังใจแม่ติ๋วได้นะคะสวัสดีจ้าคุณแม่หวานสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะน้องบัวจ๋าสวัสดีค่ะ แม่ติ๋วเหรียญ เหรียญขึ้นดีบ้างไหมครับ แม่ติ๋วเหรียญดีเหรียญดีขึ้นเหรียญดีขึ้นบ้างไหมครับขึ้นดีบ้างไหมอะไรประมาณนี้เนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะน้าหนึ่งน้าหนึ่ง Channel สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องบัวด้วยนะคะสวัสดีค่ะน้องบัวจ๋าสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายเนาะจ้า ดีจ้าน้าหนึ่งจากน้องนิ่มนะคะคุณเสน่ห์ดีค่ะจากน้องบัวนะคะบัวดีครับจากพินโฮมพินนะคะ นิ่มจ้า นิ่งจ้าเสน่ห์จากเต่านะคะ น้ำหนึ่งครับโอ้เขาชื่อน้ำหนึ่งเนาะโอ้ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งตะกี้ทักผิดจากน้องบัวนะคะ ดีจ้าน้องน้ำหนึ่งจากน้องนิ่มนะจากน้องนิ่มนะคะ น้ำหนึ่งครับจากเสน่ห์จ้า มาโชว์นิดนิด จาก พี่สมของเรานะคะ ครับผมจากพี่สมของเราจ้าหากินตามบ้านเพิ่นดีจ้าจากน้องบัวนะจ้าดีจ้าน้ำหนึ่งจากเต่าจ้าหากินสบายดีครับจากเสน่ห์จ้า น้ำหนึ่งดีจ้าจากน้องบัวนะคะ น้ำหนึ่งดีจ้าจากน้องบัวนะคะ คุณจ่าสมดีค่ะ จากน้องบัวจ้า ดีจ้าเสน่ห์จากน้ำหนึ่งนะคะ คุณโฮมดีค่ะ จากน้องบัวนะคะ ดีจ้าบัวจากน้องหนึ่งนะคะ พี่น้ำหนึ่งสวัสดีครับ จากธินกรจ้า ดีจ้าน้องนิ่มจากน้ำน้ำหนึ่งนะคะ ดีจ้าเสน่ห์อยากถามหาอย่าถามหาเหรียญจ้า นิ่งจ้า มีแต่จะหายไปจ้า <laughs> เสน่ห์ได้ยินไหมจ้า เต่าตอบมานั่นน่ะ เต่าตอบมาแล้วจ้า สวัสดีทุกท่านครับผม จากพี่สมนะจ๊ะ ใครยังไม่รู้จักกันก็เข้าไปจับมือทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ แม่หวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แจ๋วไลฟ์สไตล์ Channel นะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาจ้า เต่าก็บอกวิ่งวิ่ง สมก็บอกครับผม ขอบคุณครับ จากจ่าสมของเรานะคะ จ่าสมร้อยบ้านนะคะ เพื่อนๆจ๋าเข้าไปทักทายจ่าสมได้นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ พินโฮมก็บอกบัวดีครับ เสน่ห์ก็บอกสู้สู้แม่ตีโบยบอกไม่หวานสู้ๆด้วยนะคะ <laughs> พอกันละจ้าเพื่อนๆจ๋าวันได้สิบเจ็ดนาทีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอีกไม่กี่นาทีวันก็จะลาเพื่อนๆนะจ๊ะเดี๋ยวไปบ้านแม่ติ๋วกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ดีจ้าโฮมจากเต่าจ้า น้ำหนึ่งก็ธินกรดี <coughs> ธินกรดีจ้า ขอบคุณนะคะ <coughs> ดีจ้าแจ๋วจากเต่าค่ะเสน่ห์ดีจ้าจาก แจ๋วสไตล์ไลฟ์สไตล์ Channel นะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาจ้า ขอบคุณมากมายจ้ะ แม่หวานก็ขอบคุณน้ำหนึ่งขอบคุณเต่าขอบคุณแจ๋วขอบคุณพี่เสน่ห์ขอบคุณพินโฮมพี่สมแม่ติ๋ว ทินกรน้องบัวน้องนิ่มนะคะ ขอบคุณพินโฮมขอบคุณพี่ต้อยจ้า ขอบคุณน้องรุ้นนะคะขอบคุณขอบคุณฝรั่งด้วยนะจ๊ะอ่านอ่านไม่ออกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าปึกมากเลยจ้ะขอบคุณพี่เสน่ห์ ขอบคุณน้ำใจมากๆค่ะขอบคุณน้องแม่น้องวุ้นด้วยนะคะ ขอบคุณตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้ายเลยจ้าบ่หลายดอกบ้านนิดเดียวสามสิบเอง <laughs> สามสิบเองนะจ้าเพื่อนๆจ้าเข้าไปหาจ่าสมได้นะจ้าจ่าสมของเราใจดีนะคะสปอร์ตใจดีค่ะเข้าไปได้เลยนะคะไม่ผิดหวังจ้า ใครที่ <coughs> ใครที่จะกิโลยังไม่ครบก็ไปทักทายกันได้นะจ๊ะ ลองทำคลิปทุกแมวแมวหวานเดี๋ยวก็ปังครับ เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมดีจ้าแจ๋วจากแม่ติ๋วจ้า เพื่อนๆจ้าหวานลงนะแม่ติ๋ว สะดวกก็ไปทักทายแม่ติ๋วนะจ้าได้นะคะสมดีจ้าจากแจ๋วนะคะไม่รู้เป็นพี่หรือเป็นน้องเนาะหวานก็เรียกไปทั่วจ้ะเราไม่ต้องถือสากันเนาะเพื่อนๆเนาะทำไปสนุกสนุกขำๆเนาะจ้ะ แจ๋วดีครับจากพี่เสน่ห์นะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณมากมายจ้ะขอบคุณแปดล้านดวงใจสิบสองเลิฟสวยๆนะคะ ขอบคุณมากมายดีจ้าหากินตามบ้านเพิ่นจากน้ำหนึ่งนะคะ ขอบคุณน้ำหนึ่งด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากมายจ้า จ่าสมก็ครับผม คุณแจ๋ว จ่าสมก็ทักคุณแจ๋วนะคะ ขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆมากมายผมทำทุกแนวครับแม่หวานตั้งแต่ถนนสมุนไพรทำไปทั่วครับจากเสน่ห์พี่เสน่ห์นะจ๊ะน้ำหนึ่งดีจ้าจากแจ๋วไลฟ์สไตล์ Channel นะคะใครยังไม่รู้จักกันก็แวะเข้าไปจับไม้จับมือกันได้นะคะไปส่งอิฐไปมุงหลังคาก่อบ้านก่อ ห้องช่วยกันได้นะคะเพื่อนๆจ๋าแม่ติ๋วแม่ติ๋วครับผมจากจากจากสมแปดนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ น้องต้นรักสวัสดีค่ะคุณแม่หวานสวัสดีค่ะน้องต้นรักจ๋าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจค่ะ อ่าแจ๋วก็ให้หัวใจบวกๆมาขอบคุณนะคะน้องต้นรักแม่หวานก็จะลงนะคะ แจ๋วดีจ้า สวัสดีครับแม่ติ๋วจากน้องต้นรักนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาจ้าแม่หวานก็ขึ้นไม่นานจ้ายี่สิบนาที ตอนนี้มันครบแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าใครว่างใครสะดวกก็ไปแวะบ้านแม่ติ๋วได้นะจ๊ะแม่ติ๋วจะไม่หวานกินข้าวกับอะไรเหรอครับ วันนี้ใช่ไหม วันนี้กินข้าวกับต้มปลานี้ใช่ไหม วันนี้กินข้าวกับต้มปลาจ้า ต้มยำปลาจ้า อ่าธินกรดีครับจ่าสมจากโฮมพินนะครับ สวัสดีทุกทุกทุกท่านนะครับ จากอ่าน้องต้นรักของเรานะคะเพิ่งตื่นครับแม่ไม่เป็นไรจ้า เราไม่ว่ากันนะคะหวานจะลาลงนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้ายนะจ๊ะ ครับผมคุณโฮมบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะ